สวัสดีครับ Sticker Install and Paint นะฮะ วันนี้เป็น Copperfang นะฮะ 30 อยู่ใน Anniversary Special นะครับของทามิยะเกาหลีนะฮะ โอเค นี้จะมีติดมีทำสีไหมณจุดนี้ ไม่มีทำสีส่วนใหญ่เป็นติดสติกเกอร์นะครับ โอเค งั้นเราก็ มาเริ่มกันเลยดีกว่านะฮะ อ่ะ เริ่มจากอะไรบ้างนะ โอเค เริ่มจากสติกเกอร์เบอร์ 28 นะครับ ติดตรงไหน ติดตรงนี้นะฮะ เรียบร้อย แล้วก็สติกเกอร์เบอร์ 27 อันนี้ แปะตรงไหนก็แปะ ตรงนี้นะครับ นี่นะ โอเค จากนั้นเราก็ติดตัวปากงูเข้าไป แบบนี้ ต่อมา ติดไฟหลัง ไฟหลังจะอยู่ที่เบอร์ 4 กับเบอร์ 5 ซึ่ง เบอร์ 5 นะครับ เบอร์ 5 จะติดตรงนี้นะฮะ นี่นะ โอเคแล้วก็ ติดปีกเข้าไปแบบนี้ <coughs> ขอโทษครับ แบบนี้นะ โอเค จากนั้น เบอร์ ปีกนะฮะปีกจะเป็นเบอร์3ก็ติด หน้าเข้าไปตรงนี้ ปาดไปเล็กน้อย นี่นะ แล้วก็ เบอร์2ติดปีกด้านข้างตรงนี้นะครับ แล้วก็เบอร์1นะฮะ ติดปีกข้างๆตรงนี้ ต่อมาตาทามิยา เบอร์35ติดระหว่างกลางของ ตรงนี้ พยายามเอาเส้นทามิยาให้อยู่ตรงกลางแบบนี้ เลื่อนไปหน่อย โอเค จริงๆมันมีเส้นแหละแต่ว่า มันมองยาก ต้องกะด้วยสายตาในระดับหนึ่งนะฮะ ผมอาจจะติดเบี้ยวเล็กน้อยนะ เอาให้พอแบบไม่ให้มันเบี้ยวที่สุดเท่าที่ไม่ให้มันเบี้ยวจนแบบน่าเกลียดโอ เค ต่อมาเบอร์7เบอร์7จะแปะด้านหลังตรงนี้เบอร์7แล้วก็ เบอร์6 อยู่นี้ โอเค ต่อมา เบอร์ไหนเบอร์9เบอร์9มัน จะ ติดรอยขาวๆตรงนี้ตั้งแต่ตรงนี้เป็นต้นไปนะครับ ตรงนี้มันจะรอยมีรอยเนินขีดๆนิดนึงนะเพราะว่า body มันมีรอยขีดตรงนี้อยู่นะครับมันก็เลยเหมือนแบบว่า เนียนๆไปอะไรเงี้ย ต่อมาจะเป็น เบอร์ 11 TKC นะฮะ TKC จะเริ่มติดเนินตรงขีดตรงนี้นะ ค่อยๆไล่ไปนะครับ อย่าไปปาดรวดเดียวเพราะว่ามันมีส่วนเว้าส่วนโค้งอยู่ แล้วมันจะพอดีแบบเป๊ะๆนะฮะ ประมาณนี้ค่อนข้างเนียนอยู่นะฮะ โอเค อ่ะ ต่อมา เบอร์8เบอร์8ไม่ยากเบอร์8จะติดอีกด้านหนึ่ง ประมาณนี้ โอเคแล้วก็เบอร์10 เบอร์10ก็จะเหมือนกันติดด้าน TKC วอล์กส่วนเบ้าไว้ตรงส่วนริมนะฮะ แล้วก็ค่อยๆไล่ไปนะ ไล่ไปแล้วมันจะแบบว่าติดขอบไปเรื่อยๆอะไรเงี้ย ประมาณนี้ โอเค ต่อมา กระจก เบอร์12แปะยังไงก็แปะ ไปเลย สติกเกอร์นี้ดีหน่อยตรงว่ามันมีจุดผ่าทำให้แบบว่าเวลาติดในส่วนของโค้งที่เป็น ความเหลี่ยมอ่ะมันจะพอดี เหมือนผมติดเปรี้ยวอ่ะ ชิบเป่งละ ดีนะยังไม่ปาดแน่น โอเคผมว่าน่าจะผ่าตรงกลางก่อนแปะจากเริ่มจากตรงกลางก่อนแล้วก็ค่อยค่อยปาดเนาะมันจะ ดูตรงกว่า โอเคตรงอยู่ไม่เบี้ยว แต่ว่าต้องค่อยๆปาดไปตรงกลางอ่ะ เนี่ยพอได้อยู่ไม่เบี้ยว โอเค ต่อมา19 19นะครับ แปะตรงนี้19 20แปะด้านข้างตรงนี้ นี่นะ แล้วก็18แปะลงตรงนี้17แปะตรงนี้ แล้วก็15กับ16แปะต่อเลยมันเป็นเส้นต่อเนื่องนะครับเส้นต่อเนื่องหมายถึงว่าต้องแปะให้ตรงเส้นนะมันจะได้สวย แต่ถ้าใครขี้เกียจแปะเบี้ยวแม่งก็ได้เก๋ดีโอเค15ก็ตรงนี้โอเค จากนั้นเบอร์ มันมีเหลือเบอร์อะไรมั่ง14กับ13 14 14เป็นขอบใต้ตาตรงนี้ครับโอเค13นะฮะ เป็นขอบใต้ตาอีกส่วนหนึ่ง นี่นะ แล้วก็21 22โอ้ติดยากว่ะ งั้นเดี๋ยวติด อันนี้ก่อนเบอร์26 26กับ24อ๋อ อันนี้เป็นสติกเกอร์ทับซ้อนนะ ต้องเอา24แปะ ส่วนลูกตาด้านล่างก่อน แบบนี้ นี่นะ แล้วก็เอาเบอร์22แปะข้างบน แล้วลากลงมา จะได้ทรงประมาณนี้นะครับ ตัวนี้เป็นสติกเกอร์ทับซ้อนนะฮะ ต้องแปะตามจังหวะของมันนะฮะ อย่างตัวนี้เบอร์23ให้แปะก่อน มันจะเป็นการแปะใต้ตาแบบนี้นะครับ เพราะถ้าใครแปะใต้ตาทีหลังเนี่ย ตัวที่มันยาวๆลูกตาตรงเนี้ย มันจะโดนทับ ซึ่งหมายความว่าแกะใหม่นะฮะ แกะใหม่แล้วติดใหม่ เหมือนตัว ไอ Copperfang ปกติไม่มีใช่ไหม ไปติดแบบนี้ โอเคต่อมา จะเป็นส่วนของเบอร์22นะครับ ติดก็ได้ไม่ติดก็ได้ แต่ถ้าติดมันติดตรงไหน แบบนะ แหน่มันเล็ก โอเค ถ้าติดมันติดด้านหลังตรงนี้นี่เลย นี่ เสร็จแล้ว โอเค อีกจุดหนึ่ง นี่นะ ส่วนของตัวไฟ เบอร์30ติดยังไง ติด ด้านตรงนี้หน้านี่ ปาดเข้าไป แบบนี้ เสร็จแล้ว ตัวที่สอง สติกเกอร์นะครับสติกเกอร์นะฮะ ติดตรงนี้ ปาดเข้าไป แบบนี้ เสร็จแล้ว ตรงนี้ติดตรงไหนอัญเชิญ คลิป ติดสติกเกอร์นะฮะ เบอร์32แปะหน้าโค้ง ติดล้อมา เบอร์32นะฮะ ตรงนี้ ติดไป แบบนี้ แล้วก็ เบอร์34ตัวเส้นน้ำเงินจะอยู่ด้านในแบบนี้ นี่ เหมือนกัน ตัว31 แล้วก็ ตัวสุดท้ายนะครับ เรียบร้อยนะฮะ คลิปนี้มีความยาวเพียงเท่านี้นะฮะชอบถูกใจก็กดติดตามนะฮะสนับสนุนการดูโฆษณาท้ายคลิปต้นคลิปหรือสมัครสมาชิกก็ได้นะครับ ขอบคุณร้านไวรัส mini4wd นะฮะใครอยากได้ทามิย่าเจอกันที่ซื้อได้ที่ร้านไวรัส mini4wd นะฮะ หรือว่า ปักตะกร้าสายล่างเข้าไปดูได้นะครับ โอเคส่วนคลิปการประกอบไว้ดูเต็มๆนะฮะ มีลิงก์ท้ายคลิปดูได้ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ